สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง Sloth Not Slow นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่ ค่ายเกมของ Paramatic Game นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Bonanza Gold กันให้ดูนะครับ คอนเทนต์ของเราก็คือการซื้อฟีเจอร์ สอง ครั้งนะครับผม นี่ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณ สามแปดแปด Go ด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น ซื้อฟีเจอร์ สี่พันสอง ทีนะครับ จะดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เรามาดูกันเลยครับผม อ้าว เข้าแล้ว จะเป็นยังไงกันต่อไป ปั๊บ ได้ free spin มาสิบที ทีนี้นะฮะ เราก็ต้องลุ้นตัวคูณสีทองมานะฮะ ว่ามันจะหล่นมามากแค่ไหนนะฮะ ก็เอาใจช่วยกันด้วยนะครับผม ไปกันเลย อ้าว คูณห้ามา คูณหกมาเว้ย เจ็ดร้อยเก้าสิบครับ ไปกันต่อฮะ อืม อือหือ scatter อีกตัวนึงจะลงมาไหม เรามาลุ้นกันไปเลย อุ้ย คูณสิบเบิ่มเบิ่มคูณสิบแปดครับผม สองพันนะฮะ จากที่เราซื้อไป สี่พันนะฮะ ตอนนี้เราได้กลับมาที่ สามพันห้าสิบสอง นะฮะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ปั๊บ คูณสิบ คูณสอง คูณหกนะฮะ ลุ้นคูณเพิ่ม คูณสิบสองมาอีกครับผม คูณสิบมาอีกครับ สุดยอดไปเลย ผลรวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย คูณสี่สิบนะครับ โอ้โห แตกหมื่นแน่นอนครับผม นี่ก็คือการซื้อ free spin นะฮะ แค่ สี่พัน นะฮะ กำไรครับ กำไรครับ บอกเลยว่ากำไร ก่อนจะหมดคอนเทนต์นะฮะ เราเหลือกันอีกหนึ่งนะฮะ หนึ่งฟีเจอร์นะฮะ เพื่อซื้อ free spin นะฮะ เราซื้อกันอีกทีนึงครับ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ไปกันเลยครับ ใจนิ่งๆ ใจนิ่งๆ แล้วลุ้นกันไปเลยนะครับผม แหม ตานี้เหมือนจะ ยังไม่โอเคนะฮะ อ่า แต่ก็ไม่แน่ แต่มันก็ไม่แน่นะ คูณสี่ครับ ยังเบาะเบาะ อุ้ย ยี่สิบ มา แต่ว่าเราไม่ได้นะฮะ อ่า ล็อตนี้เราก็ไม่แน่ใจ Bonanza Gold นะครับผม อ่า คูณสิบสี่ไปครับ พันเจ็ด ไปกันต่อครับ อ่า น่าเสียดายนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ยังถือว่ากำไรนะครับ ก่อนจบคลิปไปก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับผม ขอบคุณมากครับที่เป็นแฟนของ Sloth Not Slow นะครับ สวัสดีครับ